หวานมดขึ้นวันเกิดเต๋อน่ารักมาก ใหม่เดินจับมือซบไหล่เรียกได้ว่าหากใครที่ติดตามจะเห็นว่ามีโมเมนต์หวานๆฟินๆ ออกมาให้แฟนคลับได้ชื่นใจตลอดตลอดสำหรับคู่รักอารมณ์ดี อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่และเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรม แอทดาวิกาของนางเอกซุปตา ได้มีการปล่อยเซตภาพถ่ายโมเมนต์น่ารักน่ารัก พร้อมแนบแคปชั่นภาษาอังกฤษ Happy Birthday to the love of my life เป็นการอวยพรวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปีให้กับฝ่ายชาย แถมยังไม่ลืมติดแฮชแท็กประจำตัว แฮชแท็กลุงลิง การันตีความพิเศษ โดยภาพถ่ายเซตดังกล่าวเป็นช็อตที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสเดินทางไปดูงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ร่วมกัน แถมยังมีซีนหวานๆ ทั้งซบไหล่จับมือ มองตา ทำเอาบรรยากาศของภาพอบอวลไปด้วยความหวาน และความน่ารักแบบสุดๆเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีแฟนๆ เข้ามาร่วมอวยพรและกดไลค์ให้กับโหมด In Love ของใหม่เต๋ออย่างล้นหลามแล้ว ทางฝั่งของเพื่อนพ้องคนดัง อาทิมิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา เก้าสุภัสรา และอื่นๆ ก็ยังไม่พลาดที่จะเข้ามาสาดคอมเมนต์แซวทั้งคู่รัวๆกับเขาด้วย